สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Living Idea by AQ Estate ครับ และวันนี้อยู่กับผมไกด์ครับ
อยู่กับกระต่ายค่ะ
วันนี้เราสองคนอยู่กันที่
AQ Arbor สวนหลวง ร.9 พัฒนาการ
โอ้โห accent ดีมากเลย
เอย AQ Arbor
อ๋อ บรรยากาศที่นี่ต้องบอกว่าเข้ามาแล้วรู้สึกร่มรื่นจังเลย
<laughs> ใช่ค่ะ แบบดูดีมีสไตล์ตามคอนเซปต์เลยร่มรื่น คุ้มค่าและมีสไตล์ Living Harmony
อ๋อ มีสไตล์ มีสไตล์แล้วมีสตางค์นะฮะ
<laughs> สไตล์ไม่มีมีแต่สไตล์ you know
โอเค คือถ้ามีสตางค์เนี่ยจะขอยืมหน่อยนะฮะมาซื้อบ้านหลังนี้นะ
จะขอยืมหน่อยตอน อุ้ยดูแบบหรูหราเหมาะกับเรามาก ซึ่งแบบ
ใช่ฮะ
เราสองคนก็มีบุคลิกที่ดูหรูหราและคุ้มค่ามีสไตล์
อ๋อแน่นอนครับผมคือวันนี้ถึงจะไม่มีสตางค์ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเรามีสไตล์มีสไตล์ก็พอแล้วสามารถอยู่ได้แล้วนะฮะสำหรับบ้านแบบนี้
แต่เรามีสไตล์ ใช่ค่ะ
พูดธรรมดาดีกว่าไหมฮะ
มันใช่ธรรมดาดีกว่า เดี๋ยวคนฟังจะฟัง เอ้ย
โอเคครับผม
สองคนนี้ไปเล่นกันตรงนู้นไหม
มีสนามเด็กเล่นด้วยนะเอาวันนี้นะฮะจะมาบอกคุณผู้ชมนะครับเกี่ยวกับเทคนิคการเลือกบ้านที่มีสเปซนะครับเหมาะสำหรับคุณเลย
ค่ะ อื
คือแต่ละบ้านเนี่ยเวลาเราไปตามโครงการต่างๆเนี่ยเขาจะมีการจัดวางสเปซที่แตกต่างกัน
ม อ่าใช่
ซึ่งสเปซไหนล่ะที่จะเหมาะกับคุณผู้ชม
ใช่ก็ซึ่งขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนด้วย บางคนอาจจะชอบ space ที่แบบค่อนข้างที่จะกว้างเยอะๆ หรือบางคนอาจจะชอบแบบ space พื้นที่ที่แบบว่า
แค่ใช้สอยได้พอ
แค่ใช้สอยปกติแล้วแต่ไลฟ์สไตล์อยู่เดียว
ครับผมถ้าวันนี้อยากจะรู้นะฮะ you know เดี๋ยวตามเข้าไปข้างในแล้ว you จะ know แน่นอนนะฮะโอเค
โอเคหัวจะโนชนประตูก่อน
ไม่ได้หัวโนประตูสูงมากไม่น่าจะชนได้เพราะผมเตี้ยมากเลยนะฮะ
อ๋อ คุณจะได้รู้เรื่องอ่ะงั้นตามต่ายกับไกด์มาค่ะ
ไปเลยครับ นี่เชิญเลยฮะ Lady first
โอเค ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถอดเกิบก่อน
<laughs> อุ้ยเรียกเกิบด้วยเป็นคนบ้านไหนเนี่ย
คนหมองนู่นไม่ใช่
เอา คนฝั่งนู้นใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆตอนที่เชิญเข้าบ้าน
อะไรฮะ
ใช่ใช่ปะ
ใช่อะไรหรอ
<laughs> ดูมือไม้นี่หงิกงออย่างกับคอประตูขนาดนี้
อะไรหรอ อ๋อ คือเชิญ lady first อะไรอย่างงี้ก็คือให้ผู้หญิงก่อนไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่ใช่ไหม สรุปใช่ไหม
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยนะคุณผู้ชมใช่จริงๆ
ไม่ใช่ อ่ะ พอเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเลือกบ้านดีกว่า space แรกก็คืออะไรคะไอซ์
ครับผมสเปซแรกถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากให้บ้านดูกว้างแน่นอนครับผมว่าจะต้องมีกระจกใส
นี่ไง
ซึ่งกระจกใสเนี่ยมีประโยชน์ยังไงมีประโยชน์ก็คือเป็นตัวกำหนดทิศทางของแสงแดด
ค่ะ ใช่ถ้าเกิดว่ายิ่งบ้านเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าทึบไม่มีกระจกแสงไม่เข้า มันจะทำให้บ้านดูอับ
ใช่ครับผม
ดูอับชื้น ดูไม่โปร่ง ดูแสงไม่เข้า ดูสังเคราะห์แสงในตัวเองไม่ได้
เดี๋ยวไม่ใช่ต้นไม้คน
<laughs> คือถ้าเกิดไม่ต้องสังเคราะห์แสงคือ
ไม่ต้องสังเคราะห์แสงกินอาหารได้
ถ้าเกิดเรามาที่บ้านเนี่ย ถ้าเกิดเราเข้ามาความรู้สึกแรกก็คือเราต้องรู้สึกว่ามันโปร่ง
อ่า
มันโปร่งมันด้วยแสงแดดที่มันสามารถเข้าแล้วก็ออกได้ง่าย
ใช่แล้วครับผมนะซึ่งอีกหนึ่งอย่างนะที่ต้องการจะบอกกับคุณผู้ชมเลยก็คือสำหรับคุณผู้ชมที่มีห้องครัวอยู่ตรงหลังบ้าน
อืม ค่ะ
ต้องทำเลยนะครับผมนั่นก็คือจะต้องมีกระจกบานใหญ่ๆใสๆแบบนี้เพื่อให้แสงแดดเนี่ยส่องผ่านเข้ามา
ค่ะ
เพราะว่าห้องครัวเนี่ยจะเป็นห้องที่มีความอับแล้วก็มีเชื้อแบคทีเรียเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง
อืม บางทีเราทำกับข้าว ถ้าเกิดว่ามีการระบายอากาศไม่ดีมันก็จะมีการเก็บเชื้อโรค
ใช่ครับ ครับผม ถูกต้องแล้วก็จะเป็นตัวสะสมเชื้อโรคเลยถ้าแสงแดดส่องลงมาถึงแล้วก็แสงแดดตัวนี้ส่องผ่านลงมาเต็มๆจะสามารถฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้
โห ค่ะ ค่ะ โหยดีเลยดีเลย
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญมันทำให้เรารู้สึกว่าสบายผ่อนคลายเพราะอะไรรู้ไหมสมมุติว่าเรามองไปเนี่ยเราก็เห็นวิวทิวทัศน์ของต้นไม้ชมนกชมไม้ภายในบ้านได้
ครับ
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า
อ่า
รื่นรม
ใช่ครับผมคือแน่นอนเลยสำหรับข้อที่2นะฮะสำหรับการมีสเปซแบบนี้ก็คือเป็นพื้นที่กระจกที่สามารถจะลิงก์กับวิวด้านนอกได้
ค่ะ อื
คือเป็นการเชื่อมต่อพื้นที่ภายนอกกับภายใน
ม อ
เหมือนืกับมี
ม
feel ว่าเฮ้ยเราได้เชื่อมต่อกับธรรมชาติมีธรรมชาติอยู่ล้อมรอบตัวเปิดไปนิดนึงก็ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนเปิดออกไปแล้วฉันก็จะเจอสวนสวยๆฉันได้ชมนกชมไม้แก่เกรของฉันในบ้านสวยๆโอ้ยด
อ่า ครับ อะไรแบบนี้แต่ถ้าสมมติว่าต้นไม้คุณเหี่ยวก็หมั่นรดน้ำนะ
ี
<laughs> เพราะไม่งั้นจะไม่เป็นธรรมชาติที่สวยงามสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวข้อ3เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยครับ
<laughs> เออเออเออ ได้ได้มาเลยค่ะ เชิญค่ะ เฮ้ยไกด์ไกด์ไกด์ทำไมรีบขึ้นขนาดนั้น
ฮะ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  อ้าวก็จะรีบขึ้นไปดูข้างบนไง
ไม่ได้ทุกก้าวในการขึ้นบันไดคุณผู้ชมขามันต้องมีความสำคัญเวลาเราขึ้นบันไดเราซื้อบ้านมาราคาแพงแสนแพงแบบนี้เวลาขึ้นดูนะคะ
มีความสำคัญ
ดูศศิชาทำให้ดู
ค่ะค่ะ
ขึ้นก็ค่อยๆขึ้นค่ะ
โอ้โห
เราก็ต้องชมความงามของบ้านของเรา
ค่อยๆชมความงาม
อันนี้แหละคือความมีสุนทรีในตัวเองในการขึ้นบันไดทุกก้าวมีความสำคัญเสมออยู่เนาะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้าสมมุติว่าผมแบบท้องเสียไม่ไหวแล้วอ่ะจะแตกแล้วต้องรีบ
คะ มีวิธีขึ้นมีวิธีขึ้นขึ้นอย่างนี้
ขึ้นไง อ๋อโอเคเฮ้ยดูแบบว่ามีความสุขมากนะฮะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอาการท้องเสียที่ดูมีความสุขมากในการเดินขึ้น
ทุกก้าวที่เราอยู่ในบ้านของเรามันต้องมีความสำคัญในทุกๆก้าวเวลาที่เราจะเดินเชื่อมต่อไปแต่ละห้องเราจะไปห้องน้ำเราต้องมีความสุขที่เราจะได้ขับถ่ายเราต้องไปห้องนอนแล้วมีความสุขที่เราจะได้นอน
อ๋อ อ๋อฮะ ครับและทั้งหมดนี้นะฮะไม่ใช่สิ่งที่ต้องการจะบอกคุณผู้ชมนะ
อืม
<laughs> ต้องการจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับผมบันไดทุกขั้นที่มีความสำคัญนั่นก็คือความสูงของบันได
ค่ะ ใช่
ซึ่งความสูงของมันเนี่ยถ้าสูงมากเกินไปเขาจะเรียกว่าบันไดมันชันครับผม
ใช่มันต้องสูงแบบพอเหมาะเคยไปบ้านสมัยก่อนไหมที่แบบบันไดชันมากแล้วก็เล็กมาก
อ่า
เวลาขึ้นไม่เท่าไหร่แต่เวลาลงเราก็ต้องจับราวบันไดเพราะฉะนั้นการเฉลี่ยของแต่ละก้าวเนี่ย
ครับ ครับ
ถือว่าพอดีมากบ้านหลังนี้
ใช่ครับผมคือเพราะว่าอีกอย่างที่สำคัญก็คือบันไดเนี่ยไม่ควรจะลื่น
ในการขึ้นในการลง อ่าใช่
เพราะว่าถ้ามีเด็กหรือว่าคนสูงอายุอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีผลกับเขาอย่างมากเลยเพราะว่าถ้าเกิดลื่นหรือเป็นพื้นที่แบบว่าไม่ได้กว้างพอที่จะรองรับเท้าของเขาได้เนี่ยมีอันตรายมากๆเลยนะฮะ
คนสูงอายุ ค่ะ หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกัน
ครับผม
สัตว์เลี้ยง
มีคุณเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนี่
เลี้ยงสัตว์ค่ะถ้าเป็นบันไดที่ลื่นไปเนี่ยตอนลงอาจจะไม่ได้วิ่งลงถลาลง
จะกลิ้งลงไป <laughs> ก็สไลเดอร์ลงปึ๊บลงไปเลย
<laughs> ใช่ สไลเดอร์ลงไปนางอาจจะชอบของนางก็ได้
อ๋อ
เออซึ่งมันไม่ดีมันลื่นอันตราย
มันไม่ดีนะฮะก็ต้องหาอะไรที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัย
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวไปดูห้องนู้นเลยครับ
ป่ะป่ะ
นี่มาห้องนี้เลยครับคุณผู้ชม
โอ้โห
อ๋อ
อุ้ยตายเอากล้องมาเดี๋ยวของยังเก็บไม่เรียบร้อยเลยขอโทษที
<laughs> เดี๋ยวนี่คือของแกเหรอ
<laughs>
นี่คือของแกเหรอ
อ๋อไม่ใช่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยห้องนี้แบบเหมาะกับเรามากเลยเป็นผู้หญิงแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
working woman
อ๋อ เออคืออยากมีแบบเป็นออฟฟิศส่วนตัว
ใช่คือสามารถทำงานได้แล้วก็นั่งเล่นได้อยู่ในห้องห้องเดียวเอ
อ๋อครับผมซึ่งต้องบอกว่าเป็น
อ
space ที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชมมากที่เป็นคนที่ทำงาน
ค่ะ ใช่
และยิ่งทำงานที่บ้านด้วยนะต้องเป็นมุมที่แบบว่าเอาไว้คลายเครียดอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คือคุณมีมุมเครียดแล้วคุณต้องมีมุมคลายเครียดของคุณด้วย
ใช่มุมแบบ relax บางทีลูกมาอยากจะเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยป๊าป๊าทำอะไรอยู่คะอยากเล่นด้วยเราก็สามารถออกแป๊บนึงลูกไปเล่นกับลูกได
ครับผม อ่า ครั้บผมหรือว่าถ้าสมมติว่าคุณลูกนอนแล้วคุณแม่อยากจะเข้ามาเล่นด้วยก็ได้ใช่ไหมฮะมุมเป็น
นอนแล้ว ได้ด้วยแล้วก็พาไปเล่นตรงนู้น
อ่าอะไรแบบนี้
<laughs> ก็ดีแต่ว่ามันดีนะถ้าเกิดว่าเราดีไซน์ห้องห้องหนึ่งที่สามารถทำงานได้ด้วยแล้วก็สามารถ
<laughs> ครับผม
relax ได้ด้วยมันครบในหนึ่งห้อง
ใช่แล้วฮะ ครับผมมันจะไม่ทำให้ห้องนั้นดูเครียดจนเกินไปเพราะว่าถ้าการที่คุณเนี่ยนั่งทำงานคร่ำเครียดอยู่ตลอดเวลามันจะสร้างพลังงานความเครียดสะสมไว้ในห้องนั้นซึ่งมันไม่ดีกับตัวคุณเองด้วย
ค่ะ อืม
คือมันจะยิ่งสร้างความอึมครึมความเครียดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างห้องที่มีโต๊ะทำงานแล้วก็มุมผ่อนคลายด้วยเนี่ยมันจะช่วยลดความเครียดลดพลังงานความเครียดเนี่ยออกไปจากห้องนี้
เออดีเลยถือว่าเป็นไอเดียที่ดีสำหรับคุณผู้ชมที่ตอนนี้ที่บ้านกำลังมีห้องทำงานอยู่รู้สึกว่าอยากจะ
อ่า
relax ก็หามุมเล็กๆในการ relax อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดีย
ใช่แล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสเปซต่อไปทางนู้นเลยครับ
อืมค่ะ โอ้โหไกด์นี่แหละ
ฮะ
ห้องแต่งตัวในฝันของต่ายแล้วก็ต่ายเชื่อว่าเป็นห้องแต่งตัวของสาวๆหลายๆคนที่อยากจะได้แบบ walk in closet แบบนี้
เออซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิด
อืม
คิดว่า walk-in closet เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มันกิน space
อืม
คือผมต้องบอกผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า space เนี่ยถ้าเรา manage ดีๆเนี่ยมันจะไม่ใช่การกินพื้นที่
ค่ะ
space แต่เป็นการใช้พื้นที่
ค่ะ
space ให้คุ้มค่าที่สุด
หุยดูสิมันคุ้มนะเนี่ยเห็นไหมแขวนได้แล้วด้านบนเก็บของเก็บผ้าเก็บนู่นนี่นั่น
ครับ ใช่แล้วฮะคุณผู้ชมลองคิดดูนะครับว่าจากเมื่อกี้ที่เป็นห้องนอน
ค่ะ
คุณจะทำห้องนอนเป็นตัว L ไหมล่ะ ลองคิดสภาพดูคือไม่มีหลังไหนก็แล้วแต่ที่ทำห้องนอนเป็นตัว
ไม่มีอ่ะ
L แน่นอน เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนอกจากจะติดบันไดใช่ไหมฮะพื้นที่ที่เหลือตรงนี้เนี่ยเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เรามาทำเป็น
ใช่ ค่ะ ค่ะ
walk-in closet แบบเนี้ยมันทำให้เราแบบสามารถใช้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยเป็นประโยชน์ได้มากขึ้น
ใช่ซึ่ง
ไม่กินเนื้อที่แล้วก็ยัง built in ตรงนี้ติดกับข้างๆได้อีกด้วย
หุยซึ่งมันดีมากเลยพอจากห้องนอนเสร็จแล้วก็เป็นทางเดินที่เชื่อมต่อมากับห้องน้ำ
ใช่แล้วครับผม
มันอยู่พอดีเหมาะเจาะมาก
ใช่ฮะ แล้วก็พื้นที่บริเวณนี้นะครับ
อืม
ห้องนอนแล้วก็ต่อมายังห้องน้ำเนี่ยบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะน่าทำลูกมากเลยครับผม <laughs> ไม่แต่นี่เขา built-in ดีงามจริงๆ
ค่ะ <laughs> เอ้ยมันดีงาม
คืออ่างอาบน้ำเอยห้องน้ำเอยอะไรเงี้ยมันเป็นบรรยากาศที่แบบมันใช่เลย
เออ ใช่ อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ยเปิดได้
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้
อันนี้เป็นกระจก
อ๋อเป็นกระจก
คือเซตตรงนี้เนี่ยออกแบบในสไตล์ที่เมืองไทยเนี่ยจะยังไม่ค่อยเห็นนะ
ใช่
แล้วก็พื้นที่แบบนี้จะเห็นตามในหนังมากกว่า ผมเคยเห็นแต่ในหนังอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ในหนังอาจจะเยอะแล้วพอเราไปตามที่ตกแต่งบ้านเรารู้สึกว่าเราชอบมากกับห้องเนี้ยแต่จะไป
เออ ครับ
นั่งอยู่ประมาณชั่วโมงเลยนะไกด์
นั่งเป็นชั่วโมงนั่งทำอะไรฮะ
ใช่บางทีก็จะไปรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยได้
นี่คือบ้านของเราเรามีห้องแบบนี้อะไรเงี้ย
ใช่ มีความฟินถ้าเกิดฉันมีรองเท้านะฉันจะไว้ตรงนี้ตรงนี้ฉันจะเอาไว้วางตรงนี้คือแบบไอเดียบรรเจิดสำหรับผู้หญิงมากที่อยู่ในห้องนี้อืม
อ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้นมีความสุขมาก
ใช่โอ้โห
ครับผมนะฮะ สเปซห้องน้ำของเขาก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะลงตัวด้วย
ค่ะ
อ่างอาบน้ำเนี่ยจริงๆเนี่ยตามบ้านเนี่ยถ้าห้องน้ำของคุณไม่กว้างพอเนี่ย
ก็ใส่ไม่ได้นะ
ใส่ไม่ได้คือไม่แนะนำ
ค่ะ
ไม่แนะนำอ่างอาบน้ำสักเท่าไหร่ถ้าสำหรับพื้นที่ที่ห้องน้ำแคบแต่ห้องน้ำบริเวณห้องนอนที่เป็นพื้นที่ใหญ่แบบนี้เนี่ยใส่ไปเลยฮะคุณผู้ชมเป็นพื้นที่ที่เหมาะมาก
โห นี่คือนี่ก็นอนอาบน้ำไปก็นอนหลับเพลินไปเลยก็ได้
ตัวน่าจะเปื่อยนะ อันนี้เหมาะสำหรับแช่สองคนนะฮะมีที่นอนสองฝั่งนะฮะ
อ๋อ คนเดียวได้ไหมบางทีสองคนมันก็จะเยอะไป
โอเคฮะคนเดียวก็ได้ก็แล้วแต่เลยครับ
ก็แล้วแต่รักสันโดษ โอ้ยเลิศ
มีก๊อกน้ำสองก๊อกชอบมาก
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ มันสามารถแบบ เก็บของอะไรได้อีกอ่ะมัน option
ใช่แล้ว
ห้องน้ำเยอะมากแล้วที่สำคัญมันโปร่ง
ครับผมคือทาง
ก็คือเราอาบน้ำไปเราทักทายฮัลโหล
มาคงไม่ได้ขนาดนั้น <laughs> คงไม่ได้ขนาดนั้นแต่พื้นที่บริเวณทางเดินห้องน้ำเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีสเปซไว้แบบกางแขนกางขาได้ก็ถือว่าไม่อึดอัดนะฮะเป็นอะไรที่ดีมากถ้าห้องน้ำแคบนะฮะอย่าลืมอย่างที่เคยบอกไปในเทปก่อนๆนี้ใช้กระจกเงาบานใหญ่ๆช่วยได้
เอาไม่ต้องขนาดนั้น อ๋อ ได้ ใช่ถือว่าโอเคเลยอืม ค่ะ อืมเพื่อสะท้อนนะให้มันดูกว้างขึ้นอืม
ใช่แล้วครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ต่อไปกันเลยครับ มาที่ space สุดท้ายของเรา
ค่ะ
space นี้เลยครับผมนอกบ้า
อ๋อวิ
น
space นอกบ้านนี่มันก็โอเคนะ มันทำให้ดูแบบอารมณ์แบบกว้างขวางแล้วก็ร่มรื่น แต่บางคนไม่ชอบไกด์
คือบางคนบอกว่าอยากได้พื้นที่บ้านกว้างเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยในบ้านไม่พออะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ ข้างนอกดูมัน เอ๊ะทำไมมีประโยชน์หรือเปล่า
ทำไมต้องมีใช่ไหม
ค่ะ
จริงๆมีประโยชน์นะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าการที่คุณมีสเปซข้างบ้านแบบนี้เอาไว้ปลูกต้นไม้นะฮะคุณจะรู้สึกว่าบ้านคุณกว้างขึ้น
ค่ะ อ
แล้วก็รู้สึกว่าบ้านคุณเนี่ยไม่ติดกับใคร
ืม แล้วก็ดู private ส่วนตัวฉันอยากจะทำสวนชมนกชมไม้ก็ได้ไม่ต้องออกไปที่ส่วนกลางของหมู่บ้าน
อ่า ใช่แล้วครับผมก็คือบ้านคุณก็จะดูแบบว่าร่มรื่นน่าอยู่มากขึ้นนั่นเอง
อืม ค่ะ
ครับผมนะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือเวลาคุณอยู่ในบ้านคุณมองออกมาคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมีแต่เขียวๆเต็มไปหมดเลยฉันอยู่ท่ามกลางธรรมชาติดีจังเลยเหมือนกับที่เราแนะนำไปว่าสเปซที่มีกระจกแล้วก็มองออกไปติดเชื่อมติดกับธรรมชาตินั่นเอง
ค่ะ บ้านที่มีสเปซก็สำคัญทำให้เรารู้สึกว่าบ้านหลังเนี้ยน่าอยู่แล้วก็ร่มรื่น
ใช่แล้วครับผม
สบายตาด้วย
และนี่ก็เป็นวิธีการจัดสเปซนะครับผมในแต่ละบ้านการเลือกสเปซให้เหมาะสมกับสไตล์ของคุณนั่นเองครับผมวันนี้นะฮะหมดเวลาของเราแล้วครับผมต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้ด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณโครงการ AQ Arbor สวนหลวงร.9 พัฒนาการนะคะ
ครับผมนะฮะอย่าลืมนะครับติดตามรายการของเราได้ Living Idea by AQ Estate นะฮะได้ทางช่องทางของ YouTube นะครับ search ไปเลยครับผม aqestate.tv ครับผมแล้วก็จะเจอกับเรา2คนมีผมไกด์แล้วก็ต่ายด้วย
ใช่แล้วค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ